ยินดีต้อนรับทุกๆทท่านกัลยาณมิตรชาวออเรกอนทุกท่านที่มาร่วมบุญกุศลกับ วัดกองเงินเวฬุวันจังหวัดปราจีนบุรีประเทศไทยในวันนี้ก็ขออนุโมทนา ขอเจริญพรกัลยาณมิตรหนูพรเรเยสและกัลยาณมิตรพามรวิไลศักดิ์ ได้เป็นผู้แทนกล่าวคำถวายปัจจัยร่วมบุญค่าน้ำค่าไฟขอเจริญพร
อิมังมะยังภันเต วรัญชัฏฐายะ ปัจจะยัง สะปะริวารัง ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมัง วรัญชัฏฐายะ ปัจจะยัง สะปะริวารัง ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ปัจจัย เพื่อเริ่มบุญค่าน้ำค่าไฟ พร้อมด้วยบริวารนี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ปัจจัย เพื่อร่วมบุญค่าน้ำค่าไฟ พร้อมด้วยบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ขออำนวยพรให้ทุกท่านได้มีความสุขกายสุขใจคิดหวังสิ่งใดให้สมความปรารถนามีมหาโชคมหาลาภมีสมบัติเอาไว้ใช้สร้างบารมีไม่รู้จักหมดจากสิ้นให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกประการเทอญ
บุญ กุศล ที่ท่านทำครานี้ จะติดตามต่อไปภายภาคหน้า ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจน กว่าเข้าสู่พระนิพพาน ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่า เข้าสู่พระนิพพาน